อันดับ สิบ Bugatti Divo ราคา ห้าจุดแปด ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สองร้อย ล้านบาท มันถูกผลิตเพียง สี่สิบ คันบนโลกเท่านั้น ซึ่งถูกขายหมดเกลี้ยงภายในเวลา หนึ่ง วันเท่านั้นหลังเปิดตัว ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่อัลแบร์ ดีโวนักแข่งชาวฝรั่งเศสที่ชนะการแข่งขันทากาฟอริโออันโด่งดังบนถนนภูเขาของซิซิลีด้วยรถ Bugatti ทั้งสองครั้งในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ซุปเปอร์สปอร์ตคาร์สุดหรูคันนี้ถูกต่อยอดมาจาก Bugatti Chiron ปรับแต่งให้มีความคล่องตัวมากขึ้นเหมาะสำหรับการขับขี่บนสนามแข่ง มันสามารถทำความเร็วในช่วงจังหวะตอนเข้าโค้งได้ดีกว่า Bugatti Chiron ปัจจุบัน Bugatti Divo มีราคาขายในตลาดเกือบ สอง เท่าของราคาเดิม แต่สำหรับคนไทยที่อยากจะเป็นเจ้าของจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มมากขึ้นอีก สี่ร้อย ล้าน รวมแล้วต้องทุ่มเงินสำหรับรถคันนี้ถึง หกร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว อันดับ เก้า Pagani Imola Roadster ราคา หก ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สองร้อยเจ็ด ล้านบาท มันมีแผนการผลิตออกมาเพียง แปด คันบนโลกเท่านั้น แม้ราคาจะไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะสูงกว่า หก ล้านดอลลาร์ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Pagani Huayra R ซึ่งเป็นรุ่นสำหรับวิ่งบนสนามแข่งเท่านั้น ส่วนคำว่า Imola ถูกตั้งชื่อตามสนามแข่งในเมืองโบรัญญาประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นที่ที่ Pagani ใช้ทดสอบรถเป็นส่วนใหญ่ ถือเป็นรถเปิดประทุนที่มีประสิทธิภาพดีเยี่ยมที่สุดเท่าที่แบรนด์เคยสร้างขึ้นมา อันดับ แปด Pagani Huayra Codalunga ราคา เจ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท มันถูกผลิตด้วยจำนวนเพียง ห้า คันในโลกเท่านั้น โดยเป็นรุ่นพิเศษเพราะเกิดขึ้นจากความร่วมมือของลูกค้าที่เป็นนักสะสมและนักออกแบบของ Pagani ใช้ระยะเวลานานกว่า สอง ปี แต่ละคันก็ถูกขายหมดเกลี้ยงก่อนเปิดตัวสู่สาธารณชน โดยคำว่า Codalunga ในภาษาอิตาลีแปลว่าหางยาว ในภาษาอิตาลีแปลว่าหางยาว จึงเป็นเหตุผลที่ไฮเปอร์คาร์คันนี้มีช่วงท้ายที่ยาวกว่าปกติถึง สิบสี่ นิ้ว และช่วยสร้างแรงกดให้กับตัวรถ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากเส้นสายแอโรไดนามิกของรถแข่งเลอมังในยุคปี หกสิบ อันดับ เจ็ด Mercedes Maybach Exelero ราคา แปด ล้านดอลลาร์ หรือราว สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท นับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รถคันนี้ยังคงติด หนึ่ง ใน สิบ รถยนต์ที่แพงที่สุดตลอดกาลอย่างต่อเนื่อง สิบเก้า ปี จุดเริ่มต้นของรถคันนี้ย้อนไปเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว เกิดจากบริษัทผลิตยางรถยนต์ของเยอรมันที่ชื่อว่าฟุกดาในเครือกู๊ดเยียร์ต้องการสร้างรถยนต์เพื่อใช้ในการทดสอบยางรุ่นใหม่ จึงมีการร่วมมือกับผู้ผลิตเกิดเป็นรถรุ่น Streamliner ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้กลายมาเป็นรถต้นแบบของ Maybach Exelero ในปัจจุบันนั่นเอง ความ rare ที่มันมีเพียงคันเดียวในโลกเท่านั้น จึงไม่น่าแปลกใจที่ราคาจะสูงลิ่วนับตั้งแต่ถูกขายก็ได้เปลี่ยนมือเจ้าของอยู่หลายครั้ง โดยหนึ่งในนั้นมีแรปเปอร์ชาวอเมริกันชื่อดังอย่างไบรอัน คริสโตเฟอร์ วิลเลียม และยังเคยไปปรากฏในมิวสิกวิดีโอเพลง Lost One ของ Jay-Z แรปเปอร์มหาเศรษฐีอีกด้วย อันดับ หก Bugatti Centodieci ราคา เก้า ล้านดอลลาร์ หรือราว สามร้อยสิบ ล้านบาท ถูกผลิตออกมาเพียง สิบ คันเท่านั้น เพื่อฉลองวันครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีของ Bugatti โดยในภาษาอิตาลีคำว่า Centodieci แปลว่า หนึ่งร้อยสิบ โดยไฮเปอร์คาร์รุ่นพิเศษคันนี้ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบจาก Bugatti อี บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นซุปเปอร์คาร์ที่ทรงพลังที่สุดในยุคนั้น ด้วยรูปทรงคล้ายลิ่มอันโดดเด่นไม่ซ้ำใคร และช่องรับอากาศทรงเพชร ห้า ช่อง ทำให้ใครหลายๆคนปรารถนาที่จะครอบครอง ตามรายงานของสื่ออิตาลี คริสเตียโน โรนัลโด นักฟุตบอลชื่อดังที่ได้รับค่าตอบแทนสูงที่สุดในโลก ยังเป็นหนึ่งในเจ้าของรถหรูคันนี้อีกด้วย